5 เคล็ดลับกู้ผิวพังสิวผื่นขึ้นจากการแพ้ฝุ่น วันนี้เคสนี้นะคะเป็นปัญหาที่ส่งมาจากพี่นุ้ยศศิธรค่ะ ต้องขอบคุณมากๆ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์เลยแฟนพันธุ์แท้ของ KETHY ที่ดูแลกันเรื่องของฝ้ามาก่อน แล้วก็เป็นลูกค้าอย่างยาวนาน จากลูกค้าก็กลายมาเป็นพี่สาวนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันจากในเฟซค่ะ วันนี้มีปัญหาแล้วว่าสิวทำไมอยู่ๆขึ้น และข้อสังเกตนะคะของปัญหานี้ก็คือเวลาอยู่ที่ทำงานสิวมักจะผุดขึ้นแล้วก็คัน แต่เวลากลับบ้านอาบน้ำล้างตัวล้างหน้าแล้ว รู้สึกว่าสิวมันจะยุบลงอาการก็จะดีขึ้น ข้อนี้เกดจะมีคำถามไปที่พี่นุ้ยค่ะว่าที่ทำงานมีการก่อสร้างหรือต่อเติมตกแต่งหรือเปล่า มีฝุ่นเยอะหรือไม่ มีพวกเคมีหรือเปล่า เพราะว่ามันคือปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกับเรื่องของสิว เรื่องของความสะอาดได้ พี่หนุ่ยบอกใช่เลย ช่วงนี้ออฟฟิศมีการต่อเติมตกแต่ง ก็จะมีฝุ่นค่อนข้างจะเยอะจริงๆ ดังนั้นวันนี้เราจะแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ 5 ข้อนี้เพื่อกู้ผิวพัง สิวผดผื่นขึ้น วันนี้ต้องเอาให้อยู่ค่ะ กับข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือหลังจากที่เรากลับจากที่ทำงานมา อันนี้เราจะต้องรีบเลยทำความสะอาดผิวทำความสะอาดตัวของเรา อาบน้ำล้างหน้าค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าสระผมด้วย และใบหน้านะคะให้ cleansing ก่อนรอบแรก และตามด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่มีสารซัลเฟต อ่อนโยนต่อผิว ก็จะทำให้ผิวหน้าเราสะอาดขึ้น สิวต่างๆก็จะได้ยุบลงดีนะคะ ข้อที่ 2 ในเรื่องของการบำรุงยังต้องทาค่ะ เลือกบำรุงที่ไม่แรง ไม่กัดลอก ไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคือง พวกกลุ่ม AHA ผลัดเซลล์ผิวก็คือต้องหยุดไปก่อนไม่ใช้นะคะ ก็จะใช้ในกลุ่มที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนต่อผิวค่ะ ข้อที่ 3 ในเรื่องของการกันแดดต้องทาไหมกันแดดยังต้องทานะคะ ถือว่าเป็นเกราะคุ้มกันของผิว จากเรื่องของ UV ด้วยเพื่อไม่ให้ซ้ำเติมกับผิวที่กำลังระคายเคืองหรือว่าเป็นสิว และก็ยังช่วยเป็นเกราะคุ้มกันจากฝุ่นได้ด้วย แต่ทีนี้กันแดดเรามีวิธีเลือกเราต้องเลือกแบบที่เป็น Physical Sunscreen ค่ะ ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือว่าซิงค์ไดออกไซด์ซึ่งจะเหมาะกับผิวแพ้ง่าย เขาจะช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงด้วย ก็จะกันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แล้วก็ช่วยในเรื่องของดูแลไม่ให้มลภาวะพวกนี้ซึมเข้าสู่ผิวให้ระคายเคืองเพิ่มนะคะ กันแดดอย่าลืมนะคะ ทาทุกวันเช่นกันค่ะและข้อที่ 4 ก็คือการที่เรากลับมาดูแลที่สุขภาพของเรา ในเมื่อเราอยู่แวดล้อมไปด้วยมลภาวะค่อนข้างจะเยอะแบบนี้ สิ่งที่จำเป็นนะคะก็คือน้ำดื่มค่ะ ดื่มให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพื่อ ดีท็อกซ์ของเสียออกไปขับของเสียฝุ่นต่างๆพวกนี้มันจะมีมลภาวะหรือว่าสารพิษขับออกไปก็จะทำให้ผิวของเราดีขึ้นสะอาดขึ้นแล้วก็เชื้อโรคต่างๆก็จะได้ขับออกไปด้วยและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5ขณะที่เราอยู่ที่ออฟฟิศแน่นอนฝุ่นพวกนี้เรามองไม่เห็นขาวๆเล็กๆอาจจะไปเกาะตามโต๊ะเราอุปกรณ์ออฟฟิศสำนักงานหรือว่าพวกสมุดปากกาของเราในเมื่อเราทำงานหยิบจับมาเขียนหรือว่าจับเรียบร้อยแล้วอย่าลืมก่อนสัมผัสหน้าสัมผัสตัวเราต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ เหมือนช่วงโควิดเนาะล้างหน้าล้างข้างหลังแล้วก็ตามซอกง่ามมือพวกนี้ด้วยก่อนจะมาลูบมาสัมผัสใบหน้าเพื่อไม่ให้พวกสิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่นเนี่ยมาติดมากับมือแล้วก็ตามมาที่ใบหน้าจับตรงไหนสิวก็ขึ้นตรงนั้นค่ะดังนั้นพวกการรักษาความสะอาดในช่วงแบบนี้นะคะถือว่าสำคัญมากๆก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่เราแบ่งปัน5ข้อนี้นะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาเดียวกับพี่นุ้ยก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วก็จะได้มีผิวที่ดีขึ้นสวยเนียนใสขึ้นสิวยุบลงในเรื่องของฝ้าก็จะดีขึ้นด้วยวันนี้เราก็แนะนำนะคะสำหรับชุดดูแลฝ้าที่สามารถจะดูแลในเรื่องของสิวได้ด้วยก็จะมี3ชิ้น3ขั้นตอนค่ะตัวเซรั่มเป็นตัวบำรุงนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าอ่อนโยนปลอดภัยไม่กัดลอกแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดอาการแสบแดงระคายเคืองและช่วยลดสิวฝ้าได้ด้วยในเรื่องของฝ้าเนี่ยจะมีตัวที่ไปลดเม็ดสีเมลานินค่ะแนะนำเลยแล้วก็ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้จะเป็น Physical Sunscreen นะคะเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายขั้นตอนสุดท้ายล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธีมีอะไรปรึกษา KETHY นะคะเราเป็นกำลัง